สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน Beauty Hair Lady นะคะ จะมารีวิววิธีดูแลมือหลังจากล้างมือมากเกินไปให้ฟังกันค่ะ ช่วงนี้ใครๆก็ล้างมือแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า กันแล้วใช่ไหมคะ ทุกคนอย่าลืมทำนะเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคน การล้างมือบ่อยๆเนี่ยก็ทำให้เกิดปัญหาบางประการ ไม่ว่าจะล้างมือด้วยน้ำสบู่ หรือว่าสารทำความสะอาดมือแบบแห้ง Hand Sanitizer หรือว่าแอลกอฮอล์เจลเป็นต้นนะคะ การล้างมือที่ไม่ถูกวิธี หรือว่าบ่อยเกินไปนั้นเนี่ย ก็เป็นสาเหตุของ ผิวมืออักเสบแบบระคายเคือง เนื่องจากการสร้างสารคงความชุ่มชื้นบนผิวหนังได้ไม่ทันกับการชะล้างออกไปนั่นเองค่ะ ทำให้ผิวหนังเนี่ย แห้ง แดง แสบ แล้วก็ลอกตามมา ทำให้เกิดความไม่สบายกายและใจ แล้วก็เสียสุขบุคลิกภาพได้เนาะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูวิธีการปกป้องผิวหนังของมือจากการล้างมือในช่วงที่มีโควิดระบาดกันดีกว่า ว่าเขาทำอย่างไร จะบอกว่านี้เป็นข้อมูลจาก คุณหมอผิวหนังเลยนะคะ ผิวหนังด้านนอกของมนุษย์เนี่ยประกอบไปด้วยสารคงความชุ่มชื้นที่สร้างขึ้นได้เองตามธรรมชาติเนาะ ก็คือปกติผิวเนี่ยมันจะ ทำความชุ่มชื้นผลิตสารชุ่มชื้นออกมาเองได้ เอ่อ มันก็จะเป็นพวกน้ำมันแล้วก็สารที่คล้ายกับขี้ผึ้งอ่ะ มันก็จะออกมาตามผิวเนาะ เพราะว่าที่ผิวน่ะมันจะมีพวกต่อมไขมัน แล้วก็สารที่คล้ายๆกับขี้ผึ้งอ่ะมาเคลือบผิว ผิวเราเนี่ยก็เลยจะไม่แห้ง แล้วก็เป็นปกติอย่างที่ทุกๆคนเป็นเนาะ ก็คือใช้ชีวิตประจำวันผิวมันก็จะ สร้างสารพวกนี้ออกมาอยู่แล้ว การล้างมือมากกว่าวันละสามครั้ง ก็จะทำให้การสร้างสารเหล่านี้ได้ไม่เพียงพอค่ะ มันก็เลยจะเกิดปัญหา แต่โดยปกติอะ ช่วงปกติอาจจะล้างกันไม่เท่าไหร่ใช่ไหม แต่ช่วงนี้ยังไงยังไงก็น่าจะเกินสามเนาะ เพราะว่าจับอะไรทีเนี่ย ก็เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า เนี่ย เราก็ต้องล้างอยู่แล้วเนาะ อืม จะได้แบบว่าไม่มีเชื้อโรคเนาะ ล้างมือมันก็ไม่ได้มีข้อดีอย่างเดียวนะคะทุกคน เพราะ อะไร ข้อดีทุกคนรู้อยู่แล้วก็คือฆ่าเชื้อโรค ฆ่าสิ่งสกปรก เศษฝุ่น คราบไคลอะไรต่างๆเนี่ย มันโอเค เป็นข้อดีของการล้างมือเนาะ แต่ข้อเสียเนี่ยก็คือ สารคงความชุ่มชื้นตามธรรมชาติน่ะ มันจะหายไปด้วยทุกครั้งที่ล้างออกไปเนาะ ซึ่งการล้างมือที่บ่อยแล้วก็ไม่ถูกวิธีอ่ะก็จะทำให้เกิดผิวแห้งแบบนี้นะ แดง ลอก คัน แล้วก็กลายเป็นโรคผิวหนังมืออักเสบ นี่รูปตามรูปนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเค หลายๆคนอาจจะยังไม่เป็นเนาะ แต่ช่วงนี้ใครเจอกันบ่อยๆยังไงก็ต้องแบบว่ามีระคายเคืองกันบ้าง เพราะว่ามันสร้างสารที่จะมาหุ้มผิวไม่ทัน อ่ะ ทีนี้การล้างมือที่ถูกวิธีเพื่อจะลดเชื้อโรคได้เนี่ย มันมีทั้งหมด หก ขั้นตอนจ้ะ ไปดูกันเลยดีกว่า นี่ตามรูปเลยนะจ๊ะ ขั้นแรกก็ถูถู วนๆนะคะ ที่ หลังมือ ฝ่ามือให้เรียบร้อย หลังจากนั้น ก็ซอกนิ้วค่ะ เอามาถูกัน ตึ๊ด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  ซอกนิ้วมันก็ต้องทำความสะอาดเหมือนกันเนาะ แล้วก็ทั้งทางด้านหลัง ด้านบน ด้านข้าง แล้วก็เอามือมาสอดกันแบบนี้ แบบรูปที่สาม เพื่อที่จะ ให้มันถึงไปทุกซอกเลย ทั้งบนทั้งล่างเนาะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ ไอ้พวกปลายเล็บเนี่ย มันก็ต้องล้างด้วยใช่ไหม พอทำมือแบบนี้มันก็จะเป็นการช่วยขัดไปด้วย อ่า ข้อต่อมาก็คือ นิ้วโป้งและนิ้วอื่นๆนี่ อันนี้เป็นของนิ้วโป้งเนาะ ให้มันถูกทำความสะอาดไปด้วยเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็คือนิ้วอื่นๆ ก็คือเอาทุกนิ้วจ้า ทุกข้อ และส่วนสุดท้ายก็คือไอ้พวกหลังเล็บหลังมืออะไรอย่างเงี้ย จะได้ครบถ้วนเนาะ หกขั้นตอนอย่าลืมทำกันนะทุกคน แล้วต่อมาก็คือ ต้องใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วินะจ๊ะ ไม่ใช่เอามือผ่านน้ำ อุ้ยฉันล้างเสร็จแล้ว ไม่ใช่จ้า ต้องใช้สบู่แล้วก็น้ำ วิธีที่ดีที่สุดนะ ทั้งสบู่กับน้ำ ยี่สิบ วิ ร้องเพลง Happy Birthday to you ไปสักสองรอบนะคะ เด็กๆก็จะได้เวลา เท่ากับประมาณ ยี่สิบ วิเนาะ หลังจากนั้นล้างเสร็จแล้วก็อย่าลืมเช็ดด้วย เช็ดด้วย ผ้าหรือว่ากระดาษแห้งก็ได้เนาะ แต่ไม่ใช่เอาผ้าเช็ดมือที่แบบใช้เป็น ยี่สิบสามสิบ ครั้งกันไม่รู้กี่คนแล้วก็เช็ดซ้ำอยู่ผืนเดิมอ่ะ มันก็ทำให้เชื้อโรคมันเยอะ ถ้าจะเอาปลอดภัยสุดก็อาจจะเป็นแบบทิชชู่ที่ก็ซับแล้วก็ทิ้งไปเลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้มือมันแห้งจนเกินไปเนี่ยก็ทาสารคงความชุ่มชื้นทันทีหลังจากเช็ดแห้งแล้วเนาะ มือเราเนี่ยก็จะได้ไม่อักเสบจ้า โอเค ต่อมานะคะ แอลกอฮอล์เจลล้างมือใช้ทดแทนการล้างมือ ก็ได้ค่ะ คือกรณีไหน ถ้าคุณเนี่ยออกไปขึ้นรถเมล์ไปเดินทางไปทำงานซื้อของอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม มันไม่ได้มีน้ำอยู่ทุกที่อ่ะ เราก็จะสามารถใช้เจลล้างมือแทนได้ ถ้าไม่สามารถล้างมือแบบปกติได้ แล้วถ้ามือ สกปรกเลอะเทอะแล้วเนี่ย เราก็ต้องใช้แอลกอฮอล์มาล้าง แต่แอลกอฮอล์ที่จะใช้ต้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ จำไว้นะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป มือ ก็อาจจะเหนียวเหนอะหนะ ล้างบ่อยเกินไปมือก็ แสบแดงได้ มันไม่ได้มีอะไรพอดีหรอกนะ แต่ว่าใช้ให้เหมาะสมเนาะ ยิ่งช่วงนี้ก็จะต้องแบบว่าระมัดระวังตัวกัน ถ้าเกิดพกได้ก็พกนะคะ บางที่แบบเราไปจับนู่นนี่นั่น แล้วจะอยากจะเอาอะไรเดี๋ยวมันไปโดนป่งโดนปาก โดนตาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพวกโควิดมันแพร่ทางน้ำลาย ทางพวกสารคัดหลั่งได้ ถ้าเราไปจับไปโดนหรือใครมาพูดใส่หรือมือเราไปโดนสารจากเขาแล้วเอามาโดนหน้าโดนตาโดนปากเงี้ย มันก็จะติดได้ ถ้าเราใช้เจลแอลกอฮอล์ก็จะได้เป็นการทำลายเชื้อไปแล้วขั้นตอนหนึ่งเนาะ ต่อมาการเลือกแบบที่เข้มข้นกว่ามันก็ดีกว่า อันนี้พูดถึงเรื่องของสารคงความชุ่มชื้นนั้นน่ะ มันช่วยได้จริงๆนะ อ่ะ ซึ่ง อันนี้เป็นพวกแบบ การเลือกความเข้มข้นเนาะ เข้มข้นยังไง อย่างแรกสุดก็คือน้ำ อย่างที่สองก็เป็น เจล เอ่อ อันนี้สำหรับพวกครีมทามือค่ะ แล้วก็โลชั่น ถ้าโลชั่นเนี่ยมันก็ยังให้ความที่แบบชุ่มชื้นกับผิวได้ไม่เท่ากับครีมนะ แต่ครีมเนี่ย ถ้าจะเอาให้ชุ่มชื่นกว่านั้นอีกสำหรับคนที่แบบ เริ่มไม่ไหวแล้ว มือแบบว่า โอ้โห แห้งเหลือเกินอะไรเงี้ย ก็จะเป็น เป็นขี้ผึ้งหรือว่าปิโตรเลียมเจลไปเลยก็ได้ อ่า ก็เลือกกันดูว่าเราจะมันซีเวียหรือยัง ต้องใช้สารแบบไหนดีที่จะทำให้มือเราไม่แห้ง ถ้าเกิดทาแล้วก็สวมถุงมือผ้าทับ แล้วก็ทิ้งไว้ข้ามคืนก็จะช่วยซึมลึกมากขึ้นอย่างเงี้ย สำหรับคนที่มันมีปัญหาแบบว่าบวมแดงแสบร้อนแบบว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วแห้งเหลือเกินอย่างเงี้ยนะคะ ระหว่างตอนกลางคืนน่ะกลับบ้านมาก็ ทาพวกครีมขี้ผึ้งปิโตรเลียมเจลให้ชุ่มๆเลย แต่ทีนี้ ทำไงให้มันอยู่ได้นานก็ใส่ถุงมือผ้าจ้ะ ทับไว้ทิ้งไว้สักข้ามคืนเนาะ มันก็จะ ช่วยได้ อ่า ทีนี้ถ้าเป็นภาวะนั้นแล้วอ่ะ เราก็แบ่งพวกสารคงความชุ่มชื้น เช่นครีมหรือว่าอะไรพวกนี้ใส่ไว้ในบรรจุภัณฑ์ที่จะ พกไปได้เวลาออกเดินทางนอกบ้านด้วย เพราะว่า โอ้ยไม่ใช่ไปทั้งวันแล้วไม่มีครีมทาอะไรเงี้ย มันก็ต้องเติมระหว่างวันใช่ไหม มันก็จะได้บำรุงมืออยู่เรื่อยๆ อ่า ทาโลชั่นรุ่นที่มีสารเคลือบทับหรือแมสสำหรับมือทาทับหลังทาสารคงความชุ่มชื้นทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีเนาะ เนี่ยจ้ะก็จะมีแบบว่าแมสที่เอาไว้พอทาครีมเสร็จก็ทาพวกเนี้ยทับอีกทีหนึ่งให้มันแบบว่าโอ้โห อบอยู่นั้นให้มันบำรุงให้เต็มที่กันไปเลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคลินิก เวชกรรมเฉพาะทางผิวหนังสุราษฎร์นะคะ จากคุณหมออุ้ยเนาะที่ทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ให้กับทุกๆคนได้รู้กันถึงวิธี การดูแลมือ แล้วก็เป็นเอกสารที่แบบว่าคุณหมอเนี่ยอ้างอิง มาจากแหล่งต่างๆให้ทุกคนดูเลยเนาะ สำหรับวันนี้ร้าน Beauty Hair Lady นะคะ ก็ต้องลาไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดถูกใจ และถ้าเกิดต้องการเป็นกำลังใจให้ อย่าลืมกดติดตามให้หน่อยนะ จะได้ทำคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ให้ทุกๆคนดูกันเรื่อยๆ แล้วถ้าเกิดว่าต้องการให้ทำเรื่องไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมดูแลมือ แล้วก็ดูแลสุขภาพให้พ้นจากโควิด หวังว่าทุกคนจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ